สวัสดีค่ะ สรุปกิจกรรมเด่นประจำเดือนสิงหาคม 2562 บุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ ลงนามถวายพระพร ตลอดจนนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการกศน.ตรังร่วมใจบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง วันที่ 5 สิงหาคม เมื่อวันที่ 1-2 สิงหาคม ส่งบุคลากรเข้าร่วมการบรรณาธิการข้อสอบ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2562 ณ เลตังบูติก วันที่ 6 สิงหาคม ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อชี้แจงผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และการวางแผนการดำเนินงานในภาคเรียนต่อไป ตลอดจนการขอคำแนะนำและความคิดเห็นจากคณะกรรมการสถานศึกษา วันที่ 7-8 สิงหาคม อบรมครูกศน.เรื่องพลังงานเพื่อการบริหารจัดการขยะอย่างยั่งยืน ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของครู และการนำความรู้มาขยายผล วันที่ 14-16 สิงหาคม ค่ายลูกเสือวิสามัญน้อมนำค่านิยมหลัก 12 ประการ กับกศน.อำเภอวังวิเศษ กลุ่มเป้าหมาย 50 คน ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว ค่ายตชด.427 โดยนางละอองผู้กลาง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมดังกล่าว เน้นส่งเสริมกระบวนการความรู้เกี่ยวกับกิจการลูกเสือ และการบูรณาการเรื่องค่านิยมหลัก 12 ประการให้กับนักศึกษา นายไพรัตน์มุกดา เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงการดำเนินการจัดสอบ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ในเขตจังหวัดภาคใต้ วันที่ 15-16 สิงหาคม ณ แก้วสมุยรีสอร์ท จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ 20 สิงหาคม เข้าร่วมบันทึกลงนามข้อตกลง โครงการขับเคลื่อน การเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาของเด็กด้อยโอกาส เด็กออกกลางคัน และเด็กตกหล่นในรูปแบบที่เหมาะสม วันที่ 22 สิงหาคม โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน โดยมีการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่น และกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ โดยกลุ่มเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น 150 คน การรับการนิเทศ การสาธิตการสอน ณ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง และเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม นายอาทิตย์ อินทรวิเศษ เข้าร่วมอบรมหลักสูตรชุมชนแห่งการเรียนรู้ของครูกศน.มืออาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ระยะที่ 2 ณ โรงแรมรอยัลซิตี้กรุงเทพ โดยในการอบรมครั้งนี้ ได้รับองค์ความรู้และแนวทางการดำเนินการขับเคลื่อน PLC เพื่อนำสู่การปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้อง อันส่งผลต่อผู้เรียนต่อไป วันที่ 25 สิงหาคม การสอบ NNET ณ โรงเรียนบ้านต้นปรง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง โดยผู้เข้าสอบทั้งสิ้น 3 ระดับ จำนวน 54 คน เข้าสอบ 51 คน ขาดสอบ 3 คน คิดร้อยละของผู้เข้าสอบ 94.44% การศึกษาตามอัธยาศัย รับบริจาคหนังสือนวนิยาย และนักศึกษากศน.อำเภอวังวิเศษ ร่วมกันทำบันทึกการอ่าน ตลอดจนการให้บริการกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย จดหมายข่าวกศน.อำเภอวังวิเศษ สวัสดีค่ะ